โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันเลยในรอบผมอยู่กับผม normal frog นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise กันอีกตามเคยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาถึงในช่วง end game กันแล้วล่ะนะ ผมก็ทำ quest ไปสักประมาณหนึ่งแล้วล่ะ ซึ่งมาถึง quest หนึ่งนะที่ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าเอามาเล่นให้คนดูดูดีกว่านะก็คือ quest ตัวของ Violet Mizutsune นะครับเป็น Mizutsune ที่ยากยิ่งกว่า Mizutsune เดิมนะ โดยในระหว่างที่ผมหายไปเนี่ยผมก็ไปฟาร์มผู้ช่วยนะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับทุกคนผมเล่นยันจบในเรื่องผมมีแค่ลูซิก้ากับฟิโอริเน่ก็คือผมไม่ได้เล่นquest follower เลยนะฮะจนกระทั่งณปัจจุบันคือผมปลดล็อกคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะคิดว่าน่าจะปลดล็อกหมดแล้วล่ะ ส่วนตัวที่เราจะเอาไปใช้นะฮะเราจะใช้เป็นฟิโอริเน่อันหนึ่ง แล้วก็ใช้เป็นของฮิโนอะนะเอามาไว้ buff แล้วก็ทำ damage ช่วยด้วยนะฮะ
いってらっしゃいませ。
เพราะว่าตัวของ Hunting Horn นี่ถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียว โอเค ส่วนบิวเนี่ย เดี๋ยวหลังจากกินอาหารเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เพราะว่าอาหารที่เรากินไปก็ basic ฮะ booster weakener แล้วก็ defector เพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรแล้วจริงๆฮะ มาดูบิวที่เราก็ไปในวันนี้นะ บิวที่เราไปในวันนี้เนี่ยแปลกนะ ผมบอกเลยว่าบิวนี้แปลกมากๆนะ โดยบิวที่เราจะทำไปเนี่ยใช้เป็น Defense Boost 7 นะ ใช่ฮะ Defense Boost Level 7 Ice Attack Level 5 ฮะ Resentment Level 3 Weakness Exploit Level 3 ฮะ Focus Level 3 Focus Level 3 Critical Draw Level 3 ฮะ PC Level 3 Speed Rating Level 3 ฮะ Force Craft Level 3 Critical Boost Level 2 แล้วก็Critical Element Level 2 ฮะ Evade Extender Level 2 ยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีกยังมีอีกHandicraft Level 1ฮะ Recovery Up Level 1 Diversion ฮะ Level 1 แล้วก็ Direction อีก1 level โดยชุดที่ผมใส่เนี่ยจะใส่เป็นชุดของตัวArc Friend นะก็คือตัวบอสที่เราล่ากันไปใน part ที่แล้วเนาะเป็นชุด Arc Friend ส่วนหัวแล้วก็ส่วนเท้าเนาะส่วนตรงกลางลำตัวเนี่ยทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยผมใส่เป็นของเวลคาน่านะจาก quest ที่ปลดมาหลังจากที่เราเล่นเกมจบไปนั่นเองนะฮะส่วนอาวุธที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็นอาวุธของตัวของ โอโดคารอนไอลูนาการอนนะเพราะว่า ยัง craft ไม่ได้ตอนแรกผมว่าผมจะใช้ตัวของ ดาบของตัว เวลคาน่านะแต่ขี้เกียจฟาร์มนะก็เลยเลือกใช้นี้แล้วกันเพราะว่า damage เนี่ยมันจะไม่ต่างกันเยอะนะเพราะว่ามันคมม่วงเหมือนกันนะฮะแค่ตัวนี้ต้องรับบ่อยกว่าหน่อย จุดสำคัญจริงๆของ build นี้นะฮะมันจะอยู่ที่ Force Craft ฮะจุดสำคัญของ build นี้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ Force Craft damage ของ Force Craft เราจะเยอะมากๆนะฮะ damage เราจะเยอะมาจาก Force Craft ซึ่งพูดตรงๆเหตุผลว่าทำไมบิวมันออกมาสภาพอย่างนี้นะมันทำได้ดีกว่านี้นี่ใช่ฮะมันทำได้ดีกว่านี้วงเล็บถ้าผมมี gem พอคือสล็อตตอนนี้ฮะสล็อตมันเยอะมากสล็อตมันเยอะแต่สล็อตมันเยอะสุดๆไปเลยฮะดูทุกคน สล็อต3 2 2 3 2 2 2 2โอ้เต็มไปหมดเลยสล็อตนะฮะจนกระทั่งผมนึกขึ้นมาได้ว่าตูไม่มีของที่จะไปใส่กับสล็อตเยอะขนาดนั้นนี่นะ ใช่ครับ มั่วเลย <laughs> นะฮะแต่สุดท้ายก็ skill ก็ออกมาไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะเอาไว้ว่ามีว่างๆเดี๋ยวผมไปฟาร์ม gem มาแล้วกันนะฮะโอเคเข้าไปดูในเกมกันเลย มี cutscene ฮะถือว่าของดี ฮะอันนี้มันตรงที่เราสู้กับ ไอ้นี่ป่ะ
眠りにふけ
อะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ
意に気づ
จำไม่ได้แล้ว โอ้โหมิซึซึเนะ
時は
สีฟ้าฮะสวยกว่ามิซึซึเนะตัวเดิมนะแต่รูปเอาจริงๆมันเป็น
哀れ餌食と。
subspecies ไม่ค่อยแตกต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่
果たしてそうか。
โอ้โหหลบอย่างเป๊ะ
狩る者に狩られる者の逃げ様に見えたそれが、妖艶なる舞へと変貌し、狩られるのが己だったことを思い知らされる。
ยังเป็นฟองสบู่เหมือนเดิม ฟองสบู่ติดไฟครับทุกคนมันคือน้ำมันนั่นเอง เรียบร้อยฮะ Dance of the Endless Flames Violet Mizutsune อ๋อเรียบร้อยฮะ ทีเก๊กแห้งไปซะ มันไส้เป็นการส่วนตัวไม่ใช่อะไรนะ โอเคส่วนเรื่อง mod นะผมอธิบายไปแล้วล่ะใน part ที่แล้วเนาะแต่ผมก็จะอธิบายย้ำเหมือนเดิมนะว่า mod ที่ผมใส่เนี่ยมันเป็น mod ตัวของ overlay นะเอาไว้ดูเลือด monster แล้วก็ mod อีกตัวหนึ่งที่ผมใส่ก็คือ Infinity Consumable ก็คือใช้วัตถุดิบที่เป็นประเภท consumable ก็คือวัตถุดิบประเภทใช้งานเนี่ยได้แบบไม่จำกัดเนาะอันที่จริงอ่ะผมไม่ค่อยอยากจะทำแต่ผมก็รู้สึกว่าภาคนี้มันฟาร์มเยอะฮะเราก็จะต้องใช้ของเยอะเหมือนกันแล้วของผมเดี๋ยวนี้มันไม่พอนะผมขอใช้ก่อนสักช่วงหนึ่งนะฮะแล้วก็ขอฟาร์มไปหนักๆก่อน ค่อยหาของมาเติมทีหลังเอาแล้วกันนะฮะ โอเคมา โอเค เคาน์เตอร์เล็กๆได้ไม่โดนโอ้เร็วเหมือนเดิมฮะไม่ใช่เหรอโอ้โห
標的にされ早めに直した方がいい。
โอ้เดี๋ยว ลดกันธาตุใช่ไหมน่ะ โอ้โหมีของแบบนี้ด้วยเว้ย อ๋อล้างออกได้ฮะไอ้ลบกันธาตุนี่ ไม่ใช่ฮะ โอ้อ้าวพ้นเฉย โอเคปึ๊บดูท่าดีๆ อ๋ออันนี้ท่าเดิมฮะ ไม่แย่เท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยได้อีกหนึ่งเกต โอ้รีบเกินโอ้โหรู้นะว่ามันจะเป็นท่าอะไรแต่ผมรีบตั้งเคาน์เตอร์เกินอ่ะเมื่อกี้ไอ้ผมรีบปล่อยเคาน์เตอร์เกิน โอ้ ปล่อยไม่ทันอีกแล้ว โอ้โหรีบเกิน คมหมดแล้วครับทุกคน คมหมดอย่างไวเลย โอเค เคาน์เตอร์ได้โอ้โหโดนไฟได้โดนด้านหลังเข้าด้วยเว้ย โอ้ย นูนเบอร์รี่นี่อย่างเด็ดอะลบได้หมดทุกสถานะฮะรักเลย ไม่ระวัง อยู่เป็นไฟด้วยเว้ย HP 40,000 นะถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคเรียบร้อยฮะเอ้า โดดผิดด้าน ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปฮะ3เกตเนาะสำหรับฟอสครับแรงอยู่ฟอสครับผมไม่ได้อธิบายนะทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็น skill เดิมจากภาค World นะเราเคยเล่นมันมาแล้วอุ้ย โอ้ย จะขี่หมาหลบอะ อู้เดี๋ยวอันนี้ท่าใหม่ โอ้ ไม่ระวังระวัง ไอ้ท่าฉีดอะไรพวกนี้ที่มันดูยากมากๆเลย อ๋อโอ้ยนึกว่าจะโดนเรา อ๋อ ไอทีท่าโดนเราละดันเคาน์เตอร์ไม่ได้ โอ้ยไม่ถึง โอเคฮะไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็นฝ่ายบุกก็ได้ฮะมันโดนงัดอยู่ โอเคฮะเซเคซิส ปึ๊บปึ๊บ ใช้ได้ฮะ700ถอยออกมา โอ้ดีแล้วที่ถอยออกมา โอเคมันเอาจริงแล้วฮะ อุ้ยเอาไม่พ้นเลยนะโอ้โห ถือว่าใช้ได้แล้วไม่พ้น โอ้เจ็บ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  โอ้เกิน โอ้โหเกิน แล้วเรา หมดแล้วด้วยฮะทุกสิ่งทุกอย่าง
急いで治療するんだ。
โอ้อย่างแรง ผมรอดมาได้จริงๆเพราะ Ancient อย่างเดียวเลยนะเนี่ยจริงๆ ถ้ามีแค่ Mega Potion นี่ผมไม่น่าจะไหวนะ มันออกจะดูโกงหน่อยนะทุกคนแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคอ่ะเพราะว่ายังไงซะเราก็ขี้เกียจนะ
限界です。
มา เอ้าล้ม ฮิโนอะล้มฮะ ผมลืมเห็น โอเค ไม่ใจเย็นนะ อยู่ไป โอ้โห ฟิลิเน่ล้มอีก โอเค
この借りは必ず。
ช้าๆ เจ็บ มา มา แรงอ่ะ ปึ๊บ โอเคฮะเข้าเกต2เอ้ยเข้าเกตแรก อุ๊ยเดี๋ยว ผมรู้ว่ามันจะ ไม่ตามเราซะอีกไอ้ลูกบอลกลมๆนั่น โอเค โอ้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 
早めに直した方がいい。
โอ้เรียบร้อยล้มฮะ ล้มตามมารยาทหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคเดี๋ยวมันอ้าวไวเวอร์ไลดิ้งโอเคฮะ
いけますよ。
ติดไวเวอร์ไลดิ้งและมี2จุดเนาะมองแรงได้โอเค มา
この技にかける。
มี2จุดเนาะน่าจะทันอยู่เนาะคิดว่าโอเคจุดแรกฮะ ต่อไปจุดที่2โอเคได้เรียบร้อยคุ้มอยู่ อินโนโคนี้ล้มไป โอเคเรียบร้อย เปลี่ยนสายฮะแล้วก็ ฟันไปปุ๊บ Sacred Seed
私の全てをぶつける。
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับ1,500ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะ Sacred Seed บวกตัวของฟอร์ดคราฟไป แต่ว่ามันยังไม่แรงมากๆอะ โอเคฮะ ปุ๊บปุ๊บโอเคได้อยู่โอ้เจ็บ เจ็บจัดๆเลย โอเคเรียบร้อยเอ้า ไม่เป๊ะเหรอ โอ้ไม่เป๊ะด้วย โอเค อันไอทีอย่างนี้แหละเป๊ะเนาะ คือต้องเข้าใจนะว่าตัวของ Long Sword เนี่ยมันยังไงเดียมันค่อนข้างที่จะ เราควรจะเรียกมันว่าไงดีมันค่อนข้างที่จะ เฉพาะเจาะจงนิดหน่อยนะฮะตัวของ Long Sword เนี่ยเพราะว่าถ้าเราเคาน์เตอร์เป็นเนี่ยก็เท่ากับเราเล่นเป็นเลยนะ อ้าวนึกว่าคำราม โอ้ ฮะเมื่อกี้นี่ผมเคาน์เตอร์ไปแล้วไม่พ้นเนี่ยนะ โอ้โหสงสัยเคาน์เตอร์หมดพอดี โอเค มา โอเคฮะพ้นอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้นี้น่าจะท่าใหญ่พอสมควรเลยล่ะ
急いで治療するんだ。
โอ้ ถึงเราเหรอนะโอ้นึกว่าไม่ถึง โอ้เจ็บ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 
大丈夫。
โอเค โอ้พอมาลองเล่นแล้วจริงๆ Infinity Consumable นี่มันโกงมากๆเลยฮะทุกคน ผมน่าจะต้องไปเอาออกจริงๆอะไรนะมันดูโกงไปหน่อยอะเราแทบจะไม่เสียยาไม่เสียอะไรเลยไม่พอนะ การที่ใช้ Ancient Potion ได้เรื่อยๆนี่มัน <laughs> โกงเกิน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอา โอ้โห อุตส่าห์รอตั้งเคาน์เตอร์อย่างดี ฮัลโหลเอ้ย โอเคฮะไป
限界です。
เอา ล้มอีกแล้วฮิโนะอะโอเคไม่เป็นไรฮะชุบขึ้นมา ไม่ อย่าลงที่คนอย่าลงที่คน โอ้ยรุนแรงจัดๆเลยนะฮะ โอเคไม่เป็นไร ยังพอจะโอเคนะเพราะว่าชีวิตแรกก็ ถือว่าใช้ได้ แต่ไม่ติดว่าเรามี Infinity Consumable นี่น่าจะตายนะยาไม่จำกัดทั้งทีอะเนาะ มันก็จะดูโกงๆหน่อย อู้ ผมนึกว่าจะพ้นซะอีกปกติกิ้งหลบมันก็พ้นเนาะแต่ว่าแค่ระยะมันไม่โดนหัวพอดีนะ อ๋อไม่ถึง เล็งฟิลิโอเน่อยู่ โอเคล้มเอาจริงๆล้มง่ายนะขนาดว่าดูเหมือนเราไม่ค่อยได้ทำ damage เนาะ ล้มง่ายเอาเรื่องอยู่ อ้าวไม่โดน <laughs> โอ้โห โอเคฮะน่าจะถึงอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยฮะเกรดแดงละ รอตั้งเคาน์เตอร์เอาละกันน่าจะได้ damage เยอะอยู่ โอ้โหรีบเกิน <laughs> โอ้โหผม รีบเกิน โอ้โห เล่นโอ้โหเป็นคนที่เล่นลองซ้อนไม่ขึ้นจริงๆฮะ โอ้โห โอเค ช้าๆนะโอ้โห มีรอบสองด้วยมาลืม
このままで直した方がいい。
โอเค โอเวอร์เกิน โอเคเรียบร้อย โอ้โห มันมีสองรอบด้วยดิ
ありがたい。
เดี๋ยว มันแรงจัง โอเคอ๋อเดี๋ยว ผมขอรับคมก่อนนะรับคมก่อน
今のうちだ。
ไป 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 โจมตีโจมตีโจมตี มองไม่เห็นอ่ะไฟบังนะทุกคนเมื่อกี้ ผมลืมไปว่ามันมีสองรอบ <laughs> อันตรายจัดๆโอ้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะทุกคนเหลืออีกตั้ง 6,000
早く戻らないと。
มา โอเค ตีไป
直したぞ。
ท่าอะไรฟะหน้า ปึ๊บ ปึ๊บโอเคได้ โอ้โห เคาน์เตอร์ไม่เป๊ะนี่ทำเจ็บตลอดอ่ะ โอ้โห มิซิเซเนะนี่มันเป็นตัวละครที่เคาน์เตอร์ยากจริงๆนะ โอเคเป๊ะอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำ damage เลย โอเค มา เดี๋ยว อุ้ยเจ็บ โอ้โหอย่างเจ็บโอ้โห
礼を言う。
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมียื้อจังหวะด้วยไอเราก็นึกว่าจะต่อยมา2ครั้งต่อกันเลย โอ้โหเองนี่มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะจริงๆ เล่ห์เหลี่ยมเยอะจะจัดเลยฮะทุกคนโอ้โห มันเอาซะผมหงอยเลยอะ โอเคเคาน์เตอร์ฟองสบู่ได้ฮะมันโดนอยู่มันจะเจ็บอยู่นะโอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ลืม ยากมาก โอ้โหท่า โอเคฮะมันจะล็อกหัวเรา ผมดูแต่มิสซิเน่ผมไม่ได้ดูลูกโป่งเลย โอ้โหไอ้ลูกโป่งเฮงซวย โอ้เรียบร้อยฮะท่าใหญ่แน่นอน ลงหัวใคร ตูใช่ไหม เดี๋ยวทำไมมันอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมมุมกล้องมันขยายออก นี่มันหมายความว่ายังไง
回復したぞ。
เดี๋ยว เป็นยังไงฮะทุกคนมันเป็นนับถอยหลังผมจะตายหรือเปล่าหรือยังไง อันตรายจัด
危ないですよ。
ไม่ โอ้โหว่าแล้วเชียวถ้าไม่ตายจริงๆด้วย
回復しましたよ。
1 2 3ไปตายซะ โอ้โหซาคริดซีด อย่างโกง
とても頼もしき腕前でしたわ。
โอ้ทุกคนท่าอะไรฟะน่ะ
これからも
ชาร์จบอลกิงกี่ไว้แล้วมาโจมตีเราฮะรอมันชาร์จจนกว่าจะเต็มแล้วค่อยล็อกเป้าใส่หัวเราอ่ะนะ
そこは安泰ですね。
เฮ้ย มันแฟนตาซีจัดๆเลยอ่ะโอ้โห อย่างแฟนตาซี เกินนะทุกคนคืออ่ะจริงๆเกมมอนฮันเนี่ยมันไม่เคยแฟนตาซีขนาดนี้แล้วอ่ะ
研ぎ方にも無駄がないね。
อย่างหรูสุดนี่ผมให้ชาลาอิซอด้าที่ว่าปล่อยคลื่นเสียงไปเป็นวงกลมแล้วระเบิดนะทุกคนหรือไอ้ซูเปอร์โนวาของตัวไอ้นี่ก็ได้ของตัวซาฟี่ที่ว่าซาฟี่ที่ว่าโอ้โห โอเคฮะทุกคน ผมว่ามันน่าจะโกงเกินไปจริงๆแหละเนาะ Infinity Consumable นะผมเอาไปใช้ฟาร์มช่วงหนึ่งนะเหตุผลที่ผมเอามาก็คือผมเอาไปใช้ฟาร์มพวกนี้นะ quest
特別なクエストが来ています。
quest ตัวของ follower เนาะผมฟาร์มไป คิดดูสภาพนะว่าผมฟาร์มตั้งแต่ที่ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยทุกคนผมฟาร์มตั้งแต่ผมยังไม่ทันได้ฟาร์มสักตัว
こちらがクエスト一覧です。お仲間との狩猟ですね。
มันใช้ของเยอะมากนะ เพราะว่าเราต้องจ่ายยาจ่ายนู่นนี่นั่นไปนะผมเลยรู้สึกว่าไม่ไหวว่ะใครจะจ่ายยาเยอะขนาดนั้น
いつでもお立ち寄りくださいね。
แล้วเราต้องไปฟาร์มเรื่อยๆเนี่ยยาหมดสต็อกพอดีนะ ทุกคนดูยาผม9ขวด ดูยาผมนะทุกคน9ขวด ส่วนอย่างอื่นนี่มันก็ยังพอเหลือแบบร่อยหรอมากๆครับผมเลยเลือกที่จะลงเนาะแต่คิดว่าโอเค ยังไงมันก็คือเสน่ห์ของเกมมันนะเราไปขัดเสน่ห์เกมมันไม่ได้นะเกมมันก็กดดันพอสมควร ก็ ผมน่าจะเอาออกแหละ โอเค ยังไงคลิปนี้มันก็ไม่ได้ยาวมากนะงั้นเราเลือกที่จะไป
いらっしゃい。
ดูชุดสักหน่อยดีกว่า ชุดอนเมียวฮะอ๋อชื่อชุดชื่อว่าอนเมียว ผมรู้แล้ว skill ที่ผมตามหาอยู่พอดีฮะ Adrenaline Rush ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็น skill ไอ้นี่ซะอีกนะ เป็น skill ที่มีเฉพาะในสร้อยนะฮะอ้าว มิซูซึเนะมีนะฮะ Adrenaline Rush skill นี้ทำงานยังไงนะฮะถ้าเราสมมุติว่าเราหลบแบบ perfect time นะ อย่างเช่น long sword ที่เคาน์เตอร์แบบเป๊ะ หรือว่าธนูแบบสาย dodge bow ที่เคาน์เตอร์แบบเป๊ะๆเนี่ย เราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 15 เยอะมากนะเยอะมากจริงๆอันนี้อีก skill ใหม่ฮะ Embolden
難しい注文どんとこい。修行を重ねて磨き上げたこの加工技術で 大満足させちゃうからね。
The target by a monster that monster become more likely become the enraged but your own defense is increased อ๋อ ก็คือถ้าเราใส่ skill นี้ไปเนี่ย monster จะโกรธง่ายขึ้นฮะ แต่เมื่อ monster โกรธเนี่ยเราก็จะได้รับค่าเกราะเพิ่มขึ้น โอ้40 หน่วยแล้วทุกคนเพื่อสุดท้าย โอ้ โอ้ not bad นะ not bad นะ แต่ว่าดูใช้ยากอยู่นะ เพราะว่ายังไงมันไม่ใช่สายโจมตีแล้วทุกคนมันเหมือนสายตั้งรับอะเนาะ ไม่ค่อยเหมาะเอามาเล่นเท่าไหร่เนาะผมว่า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ คือรู้สึกละอายใจจริงที่ใช้ยานะ เพราะรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะมันช่วยในผมฟาร์มนะ แต่ผมไม่นึกว่าตอนที่สู้กับ monster จริงๆมันจะทำให้สะดวกขนาดนี้นะฮะผมว่ามันสะดวกเกินไปหน่อยผมน่าจะต้องเอาออกเนาะ มันสะดวกไปอ่ะ โอเคฮะทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
またな。
เย้ อ๋อ เปลี่ยนไปใช้ทอกับเช้าด้วยนะ เพราะว่า damage แรงกว่า